เก่งจะพามาดูฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจของ MINI CLUBMAN Cooper S คันนี้นะคะ ซึ่งจริงๆ ฟังก์ชันเนี้ยมันมีในรถหลายๆ รุ่นนะรุ่นใหม่แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมา test ฟังก์ชันนี้ให้ดูกัน ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจมากๆสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะตอนที่เราขับรถตอนกลางคืนแบบนี้จะแม่จ๋านี่ค่ะ SOS นะคะ ดูซิว่าเขาทำงานได้จริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกัน คือเวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน เหตุด่วนเหตุร้ายกับเรานะคะ เขาเนี่ยจะสามารถทำให้เราเชื่อมต่อไปยัง call center ที่ดูแลเราได้ตลอดเวลานะคะ เหมือนเรามีเพื่อนคอยดูแล ทีนี้เดี๋ยวเก่งจะทำให้ดูนะว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองมาลองกัน กดเลยใช่ไหมคะพี่เอ
กดเลยค่ะ นี่เห็นไหม emergency call
ไม่ตื่นเต้น
คุณลูกค้าได้กดปุ่มฉุกเฉินทราบว่าเกิดอะไรขึ้นคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Test Emergency Call นะคะ
ค่ะเป็น test ระบบนะคะตอนนี้อ่าตำแหน่งคนโตรถจะอยู่ที่พระรามเก้านะคะกรุงเทพมหานครค่ะ เสียงชัดเจนนะคะ
อยู่พระรามเก้ากรุงเทพมหานครเสียงชัดเจน แล้วจริงๆแล้ว Emergency Call ตรงเนี้ยค่ะ เราใช้เพื่อดูแลเราเลยเรื่องอะไรได้บ้างอะคะ
อ่าเรื่องของคุณลูกค้าอย่างเช่น คุณลูกค้าต้องการตำรวจและรถพยาบาลนะคะ สามารถกดปุ่ม SOS ตลอดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวทางเราจะประสานงานกับรถอ่าตำรวจกับรถพยาบาลนะคะ
โอ
เป็นบริการ
้
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
อืมรวมไปถึงสมมุติว่าอยู่ดีๆขับไปแบตหมดกลางทางอะไรอย่างงี้ช่วยเราได้ด้วยไหมคะ
อ่ากดได้นะคะ แต่ว่าทางเราจะประสานงานกับรถอ่ากับเจ้าหน้าที่เทคนิคของมินินะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เทคนิคก็จะจัดจัดจัดการให้นะคะ
เยี่ยมเลยนะ
ก็จะดูแลให้นะคะ
ดีมากๆเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับ test call นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สุดยอด แล้วลองฟังเสียงดูเมื่อกี้นะน่าพูดภาษาไทยไม่ชัดเนี่ยแปลว่าเดาว่านะเขาน่าจะพูดภาษาอังกฤษได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะสามารถสื่อสารภาษาไทยได้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นคนปลายทางเนี่ยฟังเราออกแน่นอน แล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนะสาวๆนะคะ หรือว่าหนุ่มๆก็ได้เนาะจริงๆ emergency มันเกิดได้หมดนะไม่ว่าจะเพศไหนนะคะ แน่นอนว่าฟังก์ชันที่มีใช้ได้แปลว่าสุดยอดแล้วค่ะ ลองดูนะคะ MINI CLUBMAN Cooper S ค่ะ
ฝากร้านด้วยนะครับ A99 การาจ ซื้อขายรถยนต์คุณภาพดีอยู่รังสิตครับผม